สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับจ่าชายอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ก็มีโอกาสได้ผ่านมาเส้นนี้พอดี พอดีจะผ่านวัดอาหงศิลาวาสวันนี้ เดี๋ยววันนี้จ่าชายจะพาเข้าไปชมวิวที่นั่น เพราะว่าวันนี้ไปก็ถึงวัดน่าจะประมาณประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละ เพราะว่าออกจากนี้ก็มืดแล้วไปไหว้พระที่วัดโพชัยมาวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมสะดือแม่น้ำโขงที่ลึกที่สุดในแม่น้ำโขง เดี๋ยวจะพาไปชมวิวว่าจะสวยแค่ไหน จังหวัดบึงกาฬนี้ก็เป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับ มองไปสองข้างทางก็มีแต่ต้นไม้ มีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติดีนะครับ ต้นไม้ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ นี่อันนี้เราก็มาถึงวัดอาหงศิลาวาสกันแล้ว ทางเข้าก็จะมีป้ายบอก ส่วนจุดนี้ก็เป็นป้าย ป้ายบอกว่าสะดือแม่น้ำโขง ก็พากันมาถ่ายภาพได้ครับตรงนี้ครับ และส่วนตรงนี้ก็เป็นทางเดิน ชมวิวด้านบน อันนี้ให้นักท่องเที่ยวมาเดินชมวิว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางลง ลงไปชมบรรยากาศด้านล่าง เขาก็จะเขียนไว้แม่น้ำโขงสุดแดนสยาม ท่านผู้ชมก็สามารถลงไปถ่ายภาพลงไปชมความสวยงามด้านล่างได้นะครับ ปลาหยังล่ะพ่อใหญ่
ปลาย้อนปลาตะเพียนปลาที่หยัง
ปลาตะเพียนนี่บ่
หางแดงปลาย้อน
มันมาแต่ไสคือหลายแท้
มันก็น้ำเลย
ไสมองได้เป็นสะดือ
นี่แหละหนาว
นี่บ่มองน้ำวนๆนี่บ่ เลือกที่สุดบ่เนี่ย
มันก็เลิกชั่วโมงนี้แหล้วโมงกลางๆนะ
เลิกบ้านใดครับ
บ่ได้ลงไปเบิ่งจักเทื่อแล้วบ่รู้ดอกเขาว่าสองร้อยเมตรก็โดนละ
สองร้อยเมตรบ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิเหลือเท่าไหร่บ่จัก
โอ้น้ำบ่กว้างปานใดเนาะอันมันคือจั่งสิเลิกได้เนาะหม้องนี้เนาะ แต่ว่ามันก็หมุนวนเนาะ
อืม
มันอาจสิเลิกญ้อนมันหมุนวน
มันก็แล้วแต่ดอกบางปีดินมาหลายทรายทรายมาหลายมันก็ถมขึ้น
โอ้
บางปีทรายบ่มาหลายมันก็ลดลง
บริเวณจุดนี้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะครับ จะเป็นน้ำหมุนวนนะครับตรงนี้
แม่น
ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนี่แหละ ความกว้างฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นประเทศลาว
แต่วัดบ่เห็น
เดี๋ยวเราเหลียวเห็น
อ่าก็จะมีวัดด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้าม อันนี้ฝั่งทางซ้ายมองไปทางซ้ายก็จะสวยงามไปอีกแบบครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะเริ่มตกดินแล้ว ก็จะประมาณหกโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะพา เดินขึ้นไปด้านบนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมทางลงอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นจะอยู่ทางซ้ายมือ หันหน้าเข้าแม่น้ำโขงนะ อันนี้ฝั่งนี้จะอยู่ทางขวามือ อันนี้ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศก่อน อันตรงนี้ก็จะเป็นสะดือแม่น้ำโขงเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะ ผมว่าน่าจะมี มันจะเป็นลักษณะโคดเคี้ยวมา แล้วก็น่าจะมีโขดหินมีอะไรด้วยแหละ เวลาน้ำไหลมามาโดน จุดปะทะหรือจุดอะไรสักอย่างก็จะกลายเป็นหมุนเป็นวงกลมอย่างนี้ ความลึกก็ประมาณสองร้อยเมตร อันนี้ก็จะเป็นทางลงอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ซุ้มที่ทำจาก ต้นไม้ทั้งต้นน่ะ สวยงามมาก เขาเอามาทำแบบสวย มองไปก็จะเป็นเห็นโขดหินไหมครับ ผมว่าเหมือนหัวจระเข้มากเลย ที่แรกก็ไม่กล้าเดินลง เดี๋ยวพาเดินลงไปดูซะหน่อย เหมือนหัวจระเข้ที่มาเกยน้ำแบบ ผมก็จินตนาการไปแบบนั้น มองไปทางขวาเป็นไงครับ สวยแบบบรรยายไม่ถูกนะ คุณผู้ชมต้องมาดูเองครับ ต้องมาชมเองว่ามันจะสวยเหมือนผมมาไหม วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ประมาณหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อ่าเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ